จริงเลยโพสต์ไม่ไปทั่ว
บ่คือดอก
คือซ้ำ ไม่ได้ยองเงินจาก YouTube แล้วล่ะ
อยู่เฮ็ดป่าตง
อันนี้ควงมีนก็บอกในเด้อล่ะ
โอ้ควงบ่ได้ดอกควงกันเดียวบ่ตีนเจ้าของเลย
ให้อย่างบอกเขาได้ไหมน่ะ
อันนี้กำลังสิฟักปลาก้อยครับปลาตะเพียนน้อย ไปตกมามันหัวค่ำ
ไปปลาตะเพียนหน่อย
ไม่รู้จักมีความร้อนก็โดนละ ลงรถจังหวะลงมาทำกันเลย ไปคั่วไปต่อไป
อันนี้อันนี้อันนี้ขันน้ำบักนาวออกแล้วครับตัวเนี้ย ขั้นตอนต่อไปเด็กกินเลยเด้อ
บ่บ่ไปคั่วมัน
ขวาก่อน
แม่น
ขวามันสุกแต่เขาขวาอยู่ตีก้อยเขาไม่ได้ขวาแล้วล่ะ
แม่นคั่ว คั่วก็ได้บ่คั่วก็ได้
ไม่ต้องขวาใส่เลย
ปวดหัวโขกคั่วได้เลย
นี่ครับ เค็ดมา ขั้นตอนสุดท้ายจะปรุงเครื่องแล้วอันนี้เขาเรียกว่าก้อนโคโล ก้อนโคโลเลยเนี่ย
ทำเรียบร้อย
อืมก้อนโคโลเลยไปปรุงเครื่อง เรียบร้อยครับก้อยปลาตะเพียนหิน แห้ง นี่ยังนะ ที่เขาไปตกนะ
อ่างดอกไก่
ปลาตะเพียนหินแห่งอ่าง ดอกกลาย
อ่างเก็บอ่างเก็บน้ำดอกกาย
อ่างเก็บน้ำดอกกลาย
จังหวัดระยอง
จังหวัดระยอง